ก็สวัสดีท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมทุกๆคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่นปืนโลซี่ทั้งเกมนะครับ ไม่รู้จะไหวหรือเปล่านะครับผม หอมคือเกม พี่เมไอบอนอนอนา
First blood.
อุ้ยนิดเดียว เอ้ยเวอร์นะเวอร์นะ อุ้ยตาย
Triple kill.
ไม่โดนว่ะท่านผู้ชม อุ้ย มาแล้ว ไอตัวนั้นไอตัวนั้น เฮ้ย อุ้ยมันสเต็ปจัด
First blood.
โคตรโหดกระโดดยิง แตกหนึ่ง ตัวนี้มันอยู่ตรงนี้
Double kill.
อ้าวเรียบร้อย ไปตายคนเดียวเลย ผมเห็นมันแล้วว่าท่านผู้ชมมันอยู่ตรงนี้ข้างหน้าเราเลยนะ ดาวหนึ่งแล้ว โอ้โห อะไรจะขนาดนั้น ดาวสอง โหดเกินไปบ่นี่เฮ้ยมันจุกกันได้วะ ไหนว่ามันอยู่ไหนวะ ดาวไปสามแล้ว
First blood.
โอ้โห เพื่อนจะโหดไปไหนนี่
First blood.
ผมจัดอะบอกเลย อุ้ยดาวหนึ่ง ดาวสองเอ้ยทำไมเพื่อนเราโหดจังวะ เพื่อนเราโหดเกิน โอ้เพื่อนโหดเกิน โหดเกินไปแล้ว ไม่ตาย แหมพอเจอตัวแบบว่าตัวคนนี่ไม่เห็นเข้าเลยนะ
Double kill.
พอเจอไอ้ตัวไก่นี่เข้าเอาเข้าเอา
Double kill.
เอาดิ อุ้ยไอ้วอ มาดิ เบอร์4ไล่จากการ มันอยู่ข้างบนหัวเรานี่นะ มีตัวหลุดเดี๋ยวเราไปยิงตัวหลุดก่อนเลยนะ เอ้าชิบหาย ดาวหนึ่ง ดาวสอง
First blood. Double kill.
เฮ้ยตรงนี้มีอีกตัว ดาวสามเพื่อนดัดคิวนะตัวนี้ เพื่อนนัดดัดคิวไม่นับไม่นับ
Double kill.
รู้สึกเหมือนว่าตัวสุดท้ายมันจะอยู่ฐานเรานะเนี่ย อุ้ยนั่นไงเจอแล้วอยู่ข้างบนว่ะท่านผู้ชม อุ้ยมันวิ่งออกไปด้านนอกแล้ว นี่ไงเจอ มีเต้นมีเต้นมาดิ ใครจะเฟี้ยวกว่ากันเอาดิ โอ้มันจะลากหัววะ
Triple kill.
เรียบร้อยนิ่มๆ แล้วท่านผู้ชมอยู่ด้านหน้าสองตัวเลย โดดมา เอามันเข้าไปในบ้าน จวดไปหนึ่งทียังไม่ตาย มันวิ่งเร็วจังวะ ลากหัวไปหนึ่งทีเฮ้ย
First blood.
โอ้ยตัวทั้งตัวหน้าตัวหลังเฮ้ย
Double kill.
เออสวยสวย เอ้ย ไอตัวนี้มันก็โหดเหมือนกันนะเนี่ย อุ้ยจังหวะนี้เพื่อนเอาแล้ว ไม่โดน ไม่โดน โดนแล้วโดนแล้ว อุ้ยมันยิงเพื่อนผม อู้ตัวนี้ตึงตัวนี้ตึง
First blood. Double kill.
ตัวตึงหรอ ตัวตึงหรอ เออตัวนี้มันตัวตึง หัวแล้ว2 เม็ด เจ็บ เจ็บมากบอกเลย เอาไปดาววง
Double kill.
เหลือตัวชวดทายวะท่านผู้ชมเอามันซุบกันอยู่ข้างใน มันซุบกันอยู่ข้างใน เอาลูกกระสุนหมดชิบหายละ ลูกกระสุนหมดว่ะท่านผู้ชม โอ้โหเสียดายแย่เลยยิงดาวแล้วไม่ได้ซ้ำมันชุบกัน
Double kill.
โอ้โหเพื่อนเก็บไปหมดแบบนั้น โอ้โหลูกกระสุน150อุ้ย กูเกือบตาย อือหือ เฮ้ยเอาดิเอาดิ เอาดิ อุ้ยปืนอะไรวะ ดาวหนึ่ง อุ้ย ดาวสอง ดาวสาม
ตามมา
ดาวอีก
ช่วยด้วย
แหมมีเข็มฉีดยาด้วย นี่เอาดิ
First blood.
ฉีดยาเหรอฉีดยาเหรอ ฉีดยาเหรอ
Double kill.
ก็มาดิก็มาดิ ก็มาดิฉีดยา
Double kill.
ฉีดยา ฉีดยาไม่ขึ้นจังหวะนี้ เฮ้ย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  หน้าด้าน จะซูปตัวเองเหรอ
First blood.
สองหัวแล้ว ดาวอีก ดูเหมือนกำลังปั๊มยาเหรอวัยรุ่น กำลังปั๊มยาเหรอ แม่มันเข้าไปข้างใน แม่มันเหลี่ยมมันเหลี่ยม
Double kill.
เหลี่ยมเหรอเหลี่ยมเหรอ เหลี่ยมเหรอ สงสัยว่ามันจะปั๊มยานะ แต่เราเอาลูกทีมเราขึ้นมาเหมือนกันนะแหม มันมีเข็มฉีดยาเยอะนะพวกนี้ ฉีดยาเหรอ โอ้โหมันกลับมาเอาได้หนึ่งตัวแล้ว
Triple kill.
ฉีดยาเหรอ ฉีดยาเหรอ ฉีดมาทำไม